ทุกคนอาจคิดว่าอาชีพพระเอก เอ วี เนี่ยเป็นที่นิยมของผู้ชายญี่ปุ่น แต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลย วันนี้ผมจะมาบอก ห้า เหตุผลที่ทำให้อาชีพพระเอก เอ วี เนี่ยไม่เป็นที่นิยมกับผู้ชายญี่ปุ่น ข้อแรกนะครับ การเป็นพระเอก เอ วี เนี่ยไม่ใช่ว่าใครจะเป็นก็ได้ ต้องเกิดจากการแนะนำจากคนที่อยู่ในวงการเองเท่านั้น มันก็แปลว่าถ้าจะเข้าวงการเนี่ยก็ต้องไปคลุกคลีกับคนในแวดวงการนี้ก่อน อย่างเช่น พระเอกตัวท็อปของวงการน่ะแบบชิมิเคนก็เริ่มจากการเป็นผู้ช่วยกองถ่าย ไต่เต้ามาเป็นตัวประกอบเสียน้ำ จนวันหนึ่งก็มาได้แสดงแทนนักแสดงชายที่มีปัญหา เหตุผลที่สอง คนญี่ปุ่นส่วนใหญ่ไม่มั่นใจในขนาดของตนเอง การถ่ายทำหนัง เอ วี เนี่ย คุณต้องแข็งไปเป็น แปดถึงสิบ ชั่วโมงเลย ช่วงพักเบรกก็อาจจะให้หดได้ แต่ก็ต้องเตรียมตัวถ่ายให้ได้ยาวๆ คุณสามารถแข็งได้เป็นเวลา สองถึงสาม ชั่วโมงไหม ห้ามแตกเลย เพราะว่าถ้าแตกก็จะไม่แข็งต่อ ถ้าแตกเนี่ย ถ้าไม่แข็ง คนถ่ายทั้งกองเนี่ยก็ต้องนั่งรอคุณให้คุณแข็ง เหตุผลที่สาม เป็นอาชีพที่ไม่ได้มีรายได้สูงเลย สำหรับมือใหม่เนี่ย เรื่องนึงอาจจะได้ประมาณ สามพัน ถึง หกพัน บาท ขยับขึ้นมาหน่อยก็ เก้าพัน พวกที่มืออาชีพต่อหนึ่งเรื่องก็จะได้ประมาณ หมื่นห้าพัน เรียกได้ว่าไม่สูงมากเลย เหตุผลข้อที่สี่ ดารา เอ วี ชายต้องมีความอดทนและฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอ ผู้กำกับทุกคนต่างคาดหวังว่าคุณจะเล่นท่าต่างๆได้ ต้องเก่งลีลานั้น ต้องเก่งลีลานี้ ต้องทำท่าเฮลิคอปเตอร์ได้ ต้องทำด็อกกี้ได้ต่างๆนานา แต่ถ้าคุณจะมาตามใจตัวเองแบบว่าไม่ไหวแล้วผมจะแตกแบบนี้ก็ไม่ได้นะครับ เหตุผลข้อที่ห้า ต้องมีระเบียบวินัยในตัวเองสูง เช่นก่อนถ่ายก็ต้องงดกิจกรรม ห้ามช่วยตัวเองเลย เพราะว่าถ้าช่วยตัวเองไปเนี่ย ก็คนที่ถ่ายทำเนี่ยเขาก็จะคาดหวังว่าน้ำเชื้อคุณมีมาก แต่ถ้าคุณช่วยตัวเองไปเนี่ย น้ำเชื้อคุณก็จะเหลือน้อย มันก็จะทำให้หนังดูไม่น่าสนุกสักเท่าไหร่